สวัสดีครับผมเนตรนภา ดั้มซิ่งครับตอนนี้อาจารย์ชูก็จะได้ส่งงานเหมานะครับ ขุดดินตรงนี้เอาไปทำกระเพไอ้นี่ถนนฝั่งนู้นครับ งานเหมา 20,000 ครับ วันเดียวจบครับ นี่ครับ ส่งงานครับ ถอยดินตรงนี้ไปทำถนนตรงนู้นครับ 20,000 ครับ ทำครึ่งวันเท่านั้นครับ นี่ครับ ส่งงานครับส่งงาน งานเหมา นี่ครับ ตำหลัก ถนนเส้นนี้นะครับ ผัวมาบอกว่าทำคะนาครับแต่เมียมาบอกว่าทำถนนเพิ่ม อาจารย์ชูก็เลยจัดให้ครับเอาดินตรงนี้มา ทำเป็นถนน ใหญ่เลยครับ อาจารย์ชูจัดให้ตลอดครับ ไม่เคยขัด แนวตรงเป๊ะครับ งานเหมาครับ ส่งงานครับ ผมก็อยู่กับเสี่ยตินนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปดู งานโคกน้องนางกับเสี่ยตินครับ นู่นก็กำลังคุยกันรื้อปลวกครับ ตกลงราคากันอยู่ครับ แดดร้อนครับวันนี้ งานที่สองก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ สาวน้อยอาจจะระบีเพิ่มนะ อาจารย์ชูก็เริ่มบรรเลงอีกแล้วนะครับ เริ่มบรรเลงอีก ก็เอาดินตรงนี้ไปโปะทำถนนให้ใหญ่ขึ้นครับตรงนู้น ตลอดแนวเลยครับ เอาดิน หัวคะนาไปทำถนนฝั่งนู้นครับ ก็ไม่น่าจะเกิน2 ชั่วโมงครับตรงนี้ เสร็จตรงนี้แล้วจะย้ายรถไปตรงไหนอีกยังไม่รู้นะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ ฝากดันช่องให้ผมถึง 1,000 subscribe ไวๆหน่อยนะครับ ช่วยดันช่องให้ผมหน่อยครับ คนที่กดแล้วก็ผมก็ขอขอบพระคุณมากครับ ที่มาช่วยดูช่องผม ช่องน้อยๆครับ ผมก็ขยันลงคลิปให้ดูกันครับ ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเนตรนภาดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ